วิธีการซื้อ Thailand Game Show NFT First Collection ก่อนอื่นเลยก็ต้องมีกระเป๋า Ethereum Wallet ที่ชื่อว่า MetaMask ก่อน หาโหลดได้จาก Google Play และ App Store เมื่อติดตั้งกระเป๋าเสร็จแล้วก็ต้องโอน ETH ที่ซื้อจาก Exchange ไปไว้ในกระเป๋า ถ้าจะซื้อ หนึ่ง ชิ้นก็โอนไปไว้สัก ศูนย์จุดศูนย์ห้า ETH แต่จะซื้อกี่ชิ้นก็คูณไปตามนั้น จากนั้นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ Online Station NFT Marketplace ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่อยู่บน Ethereum Chain สามารถซื้อขายแพลตฟอร์มระดับโลกอย่าง Opensea ได้อีกด้วย ซึ่งแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ในวิดีโอนี้นะครับ เข้าไปกด Connect เชื่อมกระเป๋า เมื่อถึงเวลาเปิดขาย ปุ่มซื้อหรือปุ่ม Mint ก็จะโผล่ขึ้นมา ก็กดไปที่ปุ่มนี้ และกด Confirm ยืนยันอีกสัก หนึ่งถึงสอง ที ก็เป็นอันเสร็จ และรอเปิดรีวิวพร้อมกันภายในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม อยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูที่ Facebook Fanpage Thailand Game Show หรือที่เว็บไซต์เดียวกันก่อนหน้านี้ได้ครับ ก่อนจบวิดีโอเรามีโอวาทดีๆจากน้าเน็กที่เป็นต้นแบบภาพระดับ เอส เอส อาร์ ของคอลเลกชันนี้ให้ได้ฟังปิดท้ายกันด้วยนะ ไปรับชมกันได้เลย
ในปีนี้เรากลับไปจัดงานในที่ที่เป็นถิ่นกำเนิดของ Thailand Game Show นั่นก็คือศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เพราะฉะนั้นบรรยากาศที่พวกเรารอคอยครบถ้วนคูณอีกล้านเท่าแน่นอน และตั้งใจฟังสิ่งที่ผมจะพูดให้ดีนะครับ ความพิเศษของ Thailand Game Show สองพันยี่สิบสอง เรามีการทำ NFT ครั้งแรก และแน่นอนผมเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย รายละเอียดอยู่ในเพจของ Thailand Game Show เพราะฉะนั้นแย่งกันให้ทันนะครับ ของดีมีน้อย ผมบอกแค่นี้แหละครับ
ลากหัวคมคม